สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้เราก็มาพบกับครูจ๋าอีกแล้วนะคะก่อนที่จะมาพบกับคุณครูพลอยครูจ๋าก็อยากจะคุยสนทนากับเด็กๆว่าที่บ้านเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ อะไรนะโอ้แปดองศาเลยเหรอหนาวมากเลยเมื่อเช้านะครูครูจ๋านะบ้านครูจ๋าตั้งสิบเอ็ดองศาเซลเซียสครูจ๋าก็จะต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ยังหยุดอยู่ในช่วงโควิดอยู่เลยนะคะเด็กๆนะคะมันล้างมือเวลาไปไหนนะคะเด็กๆให้ใส่แมสหลีกเลี่ยงการจะอยู่ในที่ชุมชนนะคะเด็กๆมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เพราะช่วงนี้นะคะโควิด สิบเก้า นะคะโควิด สิบเก้า กำลังทำไมคะแพร่ระบาดไปเยอะมากมายเลยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วย คณิตคิดสนุกอ่าเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมาบอกว่าคณิตคิดสนุกของคุณครูเป็นยังไง ก่อนอื่น ใบงานในหน่วยนี้ คุณครูได้แจกไปกี่ใบนะ สามใบแล้วก็ยังมีแบบกิจกรรมสร้างสรรค์อีกหนึ่งใบ นะคะใบที่หนึ่ง นี่เลยนะคะ ใบที่หนึ่ง ลากเส้นตามรอยประ โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาแล้วระบายสีภาพให้สวยงามรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะรูปอะไรนะ อ่าไหนลองตอบสิคะอ๋อรูปวงกลมถูกต้องค่ะ วงกลมก่อนอื่นจะต้องทำไมก่อนคะ ลากเส้นตามรอยเส้นปะ แล้วระบายสีภาพอันนี้ยังไม่ได้ระบายสีภาพนะคะเด็กๆต้องระบายสีภาพให้สวยงามนะคะให้เนียนแล้วโยงภาพไปหาคู่กับวงกลมคู่ของวงกลมคืออะไรคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหม สี่เหลี่ยมคางหมูสามเหลี่ยมไม่ใช่วงกลมก็ต้องคู่กับ วงกลมถูกต้องค่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมคางหมูคะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมูนะอันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่าถ้าคุณครูพูดผิดให้เด็กๆทักได้เลยนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องคู่กับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะโยงเส้นไปหากันนะคะ โอ้โห ของเพื่อนนะคะ โยงเส้นตรงกิ๊กเลยเด็กๆอย่าลืมว่าคุณครูได้สอนเด็กๆมาแล้วนะคะทำไม เด็กๆได้ โยงเส้นตรงขนาดนี้คงไม่ได้เอาไม้บรรทัดวัดแน่นอนนะคะ คุณครูรู้นะว่าใครทำอะไรแบบไหนบ้างอ้าวมาต่อมาต่อมารูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโยงคู่มา กับสามเหลี่ยมนะคะ ภาพคู่กับเงานะคะอันสุดท้ายคืออะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เด็กๆโยงเข้าไปหากันเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อโยงเสร็จแล้วให้ระบายสีภาพให้สวยงามนี่คือใบงานชิ้นที่หนึ่งแบบเสริมประสบการณ์หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกนะคะส่วนใบงานที่สองที่คุณครูได้แจกไปก็คือ การใช้คณิตศาสตร์ การใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน เด็กๆเห็นอะไรไหมคะอะไรนะ อะไรนะคะอ๋อ เด็กผู้หญิงชั่งน้ำหนัก เด็กผู้ชายวัดส่วนสูงเก่งมากค่ะ แล้วมันเป็นคณิตศาสตร์ได้ยังไงคะ อะไรนะ อ๋อ อะไรนะคะ คุณครูได้ยินไม่ชัด วัดส่วนสูงก็เป็นตัวเลขนะคะ วัดส่วนสูงเป็นตัวเลข แล้วชั่งน้ำหนัก ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวครูจะอธิบายภาพนี้ให้ฟังนะคะ แอบแอบนิดนึงแอบนิดนึงแอบนิดนึง